อาหองอาศัยอะไรอ่ะ
อาม่า
โอ้เป็นยังไงบ้างอ่ะโอ้เป็นห่วงเรือ กินไม่ไรน้องไม่หลับเลย
หงปลอดภัยดีจ้ะอาม่า
ขอบใจลือสองคนมากนะแล้วลือเป็นยังไงบ้างเจ็บอะไรตรงไหนบ้างหรือเปล่าอ่ะ
พวกฉันปลอดภัยจ้ะ
แล้วหนูเพชรกับหนูพลอยล่ะ
พอพวกเรารู้เรื่องของคุณเพชรกับคุณพลอยว่าถูกจับตัวไป พวกเราทุกคนตกใจมากเลยนะจ๊ะ
พี่เพชรกับพลอยปลอดภัยดีครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว
แล้วอาอิมกับอาโฮล่ะ
ป้า อิ่มเสียแล้วจ้ะ
ตายแล้วเหรอ
ตีก็โดนนายแผนยิง ส่วนนายแผน ป้าอิ่มเป็นคนยิงครับ
แล้ว
ตัวเฮียใช่ไหมจ๊ะ
อาโฮเป็นยังไงบ้าง
ตัวเฮียยอมมอบตัวกับตำรวจครับ
อย่างน้อยอัวก็ยังได้เห็นอาโฮ อัวต้องขอโทษเรือสองคนนะ กับเรื่องที่ผ่านมา
อัวเองก็ต้องขอโทษลือเหมือนกันนะที่อัวทำไม่ลีกับพวกลือ อัวทำไม่ลีแต่พวกลือก็ยังช่วยอัว แล้วพวกลือไปช่วยให้อัวเนี่ยไม่ต้องตายอ่ะ
หลังจากฉันรู้ข่าวจากป้าจู ว่าที่บ้านตระกูลอันเกิดเรื่อง ฉันก็ไปขอความช่วยเหลือจากพี่เล้ง ลำพังคนเดียวฉันทำไม่ไหว
ฉันตั้งใจและก็เต็มใจ ที่จะกลับมากอบกู้ตระกูลอันของอากง ฉันว่า เรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันแล้วไปเถอะนะจ๊ะ พวกเราทุกข์กันมามากพอแล้ว
อากงคงดีใจ ที่เห็นพวกเราทุกคนกลับมารักใคร่ปองดองกันเหมือนเดิม
อัวกับอาม่า ตกลงกันแล้ว ว่าจะแต่งตั้งให้อาเล้งเนี่ย ขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลอันคนต่อไป ถ้าหากว่าลือปฏิเสธแสดงว่าลือยังไม่ยกโทษให้กับพวกอัวนะ
คือแต่ว่า
พี่เล้งเหมาะที่สุดแล้ว เรื่องหัวการค้าฉันสู้พี่ไม่ได้หรอก อีกอย่าง ฉันมีความสุขดี กับการได้เป็นหมอ
ไฟ ก็ได้จ้ะ แต่ว่าฉันมีข้อแม้หนึ่งข้อนะจ๊ะ
อากงครับ ฉันพาพ่อกับแม่ กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะ
เท่าเนี้ยเหรอ ที่ลือสองคนขออ่ะ
หรือแน่ใจนะว่าหรือต้องการแค่นี้
จ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ พ่อกับแม่คงดีใจ ที่ได้กลับมาอยู่บ้านตระกูลอัน
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะน้องชาย
อานวง อ้วเองก็ต้องขอโทษลือนะที่อ้วทำอะไรที่ไม่ลีกับเลือ ลือเลี้ยงลูกสองคงเลยลีมากๆเลย ว่าภาคภูมิใจในตัวอีจินจริง
BUGABOOINTER